บ่สน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงเด้อเบิดสุผู้สุคน เนาะ สบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ย นี่ก็มาพบเพาะกับช่องน้องลัดดาวันคือเก่า บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นมื้อที่สาม มื้อที่สามมื้อที่สอง มื้อที่สามเนาะ มื้อที่สามแต่ว่า สองคืนผ่านไป แต่มื้อนี้เป็นมื้อที่สาม <coughs> ของการมาอยู่เฮือนใหม่นอนเฮือนใหม่เนาะก็สิเห็นแต่สองคนนี่แหละ บ่ได้เห็นไผดอก
สบายดีพี่น้อง กำลังกินข้าวพี่น้องเอ้ยป่นกบ
กินข้าวป่นกบอีกแล้ว ป่นกบหมกปลาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะมีป่นกบมีหมกปลานำเนาะ ของมักของโปรดเฮาเลยล่ะป่นกบนี่ก็ดี มือก็สิสั่นๆเนี่ยมันหิวข้าวบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ อะไรลมมันมาแต่ทางใดอันนี้ มันเข้าอยู่ห้องนี่บ่ อันนั้นมันแม่ต้มกบข้อยน่ะ ต้มกบกับแจ่วหมกพริกน้ำมันโลดแล้วสิยองมันเบิ่ง กินแบบนี้บ่มีเหือมีแฮงเด้ หมกปลานิลซะมื้อนี้ มื้อน่ะซื้อมาว่าหมกปลานิลมันเอามาขายเพราะว่าแม่นหมกไก่ จักมาอยากฮ้ายพ่อค้ากับแม่ค้านำหลังบัด ส้มผักอันนี้ซื้อมาให้สาวไลเพิ่นสั่งซื้อส้มผักมาให้เด้อว่าซั่น
ถุง5,000นะพี่น้องแกง
ส้มผักใส่หนังบ่ฮะ มีอยู่บ่วะ
บ่ บ้านเฮาถ้วยละ2,000 กีบ
<coughs> งานเสี่ยวเจ้าหั่นแหละ ปกติมันคือใส่หนังวะ ใส่หนังงัว
บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยก็บ่เช้าปานใดแหละเนาะตอนนั้นก็ประมาณ8โมงบ่8โมงหรือ9โมงบ่ได้เบิ่งนาฬิกาสวยแหน่จักหน่อยแล้วเนาะ หนาวขนาดเลยพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวหนาวนี่สังเกตเบิ่งลม เพิ่นทางมื้อเช้านี่แปลนเบิดละ แปลนโล่งมาเลยข้างนี้ เหลืออยู่ข้างนี้ เหลืออยู่ฝั่งนี้ที่ยังบ่ได้ถางเนาะ มื้อใหม่พุ่นแหละสิได้ถางมันได้ถางไปแล้ว พรหรือบางทีก็สวยๆก็สิมาเสียหญ้า หญ้ายุบนี่แหละพี่น้อง เนาะเปลี่ยนกัน คนหนึ่งลงไปเสียคนหนึ่งก็ต้องอยู่เฮือน บ่ได้ลงไปเบิดกูคนต้องอยู่ในเฮือนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใด ของกินเฮา หมกปลา ส้มผัก ป่นกบ แจ่วพริก มันคือสั่นแท้เนาะ มือเฮาสั่นปานนั้นติ เย็นบ่ เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันข้าวเช้าเนาะ ข้าวเช้าหรือข้าวสวยแหละพี่น้องเอ้ย ทั้งสองอย่างเลย
เอาสวย สบายดีอีกรอบหนึ่งพี่น้อง
กินกันสองคนคือเก่า
สปีดายสบายดีอีกรอบหนึ่งหมุนก่อน ต้มกบเมื่อคืน ใส่มันเลยนะ เอากระติบบักใหญ่
เบิดเลย
เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมได้มั้ยนี่ เบิดซะบ่
ไม่เหลือ
หืม เคยกินเก่งแต่สองคนกินเบิดติบบักใหญ่ได้นี่
เบิดหน่อย
โทษนะ แซ่บคือเก่า ว่าจะซื้อไฟแสกมา ลืม
มีหนักเผ็ดบ่
เจ้ามีบ่จักน้ำลายทงอยู่กับเขา ลืมถาม ตึ้ม
ลมแฮงประตูเฮือนพี่น้องเอ้ย ช่างเขามันช่างพุ่นเลย โอ้โห อยากกินลาบเป็ดเมื่อคืนเพื่อนบ่กินข้าว
แล้วมากินกับคำ
บ่ เมื่อคืนน่ะบ่ได้กิน เมื่อคืนเขาถ่ายจะโต
เพราะว่า
พี่น้อง มีแนวสิบอกต้องใส่กล้องตีลังกาเด้อบางอย่างนี่ เฮาตั้งกล้องไว้ค่ะว่าลมพัดมาพัดโงยตึมลงเลย
ตกห้า
ลงจากเวทีทันทีเลย ดีแต่กล้องบ่แตก โทรศัพท์ว่าบ่แตกก็แตกหลายเติบผู้บ่จัก <laughs> ลงคักกะเลย ตกใจเบิดกำลังเว้าอยู่ดีว่าตกเปลงมาเฮ้ย จักสิเป็นใดแหละ ยังบ่ได้เบิ่ง ตกลงมามันยังเปิดเฉยอยู่
ของตกห้าเนาะ
บ่ปิดอีก ว่าพายุเขาพายุลมนี่บ่เนาะ เดือน 12 ว่าซั่น อันเนี้ยไอ้เพิ่น พายุลมก็ดี เขาเกี่ยวเขายังมาแล้ว ยังบ่ตก
เดือน 12 มื้อนี้ฮะก็วันที่ 8 แต่ว่าเพิ่นสิบ่มีโอกาสเด่น ปิว ดอกอันนี้ มะม่วงแมงวัน
ออกเบิดลม ตับเบิด มันอย่าบัง
ลมอยู่ไส ລືມຖາມມາເບີນ
ຢ່າລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືກ້ອງກ່ອນ ກ້ອງຕີລັງກາສອງລອບລະ ຕັ້ງໃນໃສກໍບໍ່ຄັກ ລົມ ເອົາບໍ່ຢູ່ເລີຍ.
ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໃນບ່ອນຕັ້ງນີ້
ຖັງສີ ຕັ້ງໃນຖັງສີ ຂາກ້ອງ ຂາກ້ອງນ້ອຍນະ ຂາກ້ອງບໍ່ໃຫຍ່ ໂຕນັ້ນພັດລືມ ບໍ່ໄດ້ເອົາມາ ຢູ່ບ້ານຜູ້ ບ້ານໂນນຮັງຜູ້ເນາະ ຍັງບໍ່ມີຫຍັງ ຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາມາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ເສື້ອຜ້າ ເສື້ອຜ້າຈົນບໍ່ມີຮອດໃສ່ພຸ້ນແຫຼະ ລືມ ຈັກມັນຫຍັງມັນຢາມື້ນັ້ນນະ ຊຸລະມຸນວຸ່ນວາຍ ຂອງອີ່ຫຍັງກໍລືມ ຂອງທີ່ຈຳເປັນກໍຍັງລືມ.
ຕຽມຫຍັງມາເລີຍ
ຫຼາຍຢ່າງ
ເສື້ອຜ້າທາຄຣີມ ເສື້ອຜ້າເຫຼືອແຕ່ມື້ມາທາສີເຮືອນ
ເຫຼືອຢູ່ຊຸດສອງຊຸດນີ້ແຫຼະ ຂອງເຮົາສອງຊຸດ ປ່ຽນຊັກໄປຊັກມາຢູ່ ມາລໍໃຫ້ຄົບເລີຍຊິກັບ ກັບເມືອເອົາເສື້ອຜົງເສື້ອຜ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວມັນຊິບໍ່ມີໃສ່ ຄືຄຶ້ມແທ້ເນາະ ອັນນີ້ນະ ອັນນະ ມັນຄຶ້ມຝົນຫຼືຄຶ້ມລົມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຍືດຍາວເລີຍ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມເດີ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງ ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ.